วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูพื้นบ้านมาฝากทุกคนกันนะคะ แถวบ้านพี่อ้อก็จะเรียกว่า ซุปมะเขือ หรือแจ่วมะเขือ ซึ่งก็เป็นเมนูที่พี่อ้อชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะทอดปลาทูก่อนนะคะ แล้วก็จะต้มมะเขือให้สุกเลยค่ะ วันนี้พี่อ้อก็ใช้เป็นมะเขือเจ้าพระยานะคะ ใครจะใช้เป็นมะเขือหนามก็ได้นะคะ ก็อร่อยทั้งสองอย่างค่ะ และพี่อ้อก็จะคั่วพริกหอมกระเทียม ก็จะคั่วให้สุกเลยค่ะ ส่วนผักที่พี่อ้อใช้ในวันนี้ก็จะมีผักชี ต้นหอม ผักชีฝรั่ง แล้วก็สะระแหน่ค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะใส่ปลาทูทอด2ตัวนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยค่ะ เพราะว่าเราจะมีความหอมของปลาทูนะ แต่วันนี้พี่อ้องบน้อยค่ะ ใส่แค่2ตัวก็พอนะ เราก็จะลงมือตำกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะใส่พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วจนสุกแล้ว ก็ลงไปตำให้หยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็เอาประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือต้มลงไปตำด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาแค่หยาบๆพอนะ เมนูนี้เป็นเมนูที่มีความอร่อยมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทาน พี่อ้อก็แนะนำว่าต้องลองดูนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ ทำง่ายแล้วก็ มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ มีทั้งโปรตีน เกลือแร่วิตามิน ทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างครบเลยนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่มีปลาทูทอด เราจะใช้เป็นปลาดุกย่างแทนก็ได้นะคะ สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้เลยค่ะ การทำอาหารบางครั้งเราก็ต้องรู้จักพลิกแพลงนะคะ อันนี้ไม่มีเราก็ใช้อันนู้นแทนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะเอาไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ ปลาทูเนี่ยถ้าใส่เยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่าเราจะหอมค่ะ เราเอาปลาทูไปทอดก่อนเนี่ยก็จะทำให้หอมปลาทูมากเลยนะคะ บางคนเขาก็ไม่ทอดนะ ปลาทูบางคนเขาก็จะเอาไปต้มพร้อมกับมะเขือเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย ลงไปต้มด้วยกันเลยนะคะ แต่สำหรับพี่อ้อ พี่อ้อชอบทอดค่ะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ก็จะใส่ไปประมาณ 5 ช้อนค่ะ แล้วก็ใส่รสดีเพื่อความกลมกล่อมนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าหอมทั้งปลาทูแล้วก็หอมทั้งน้ำปลาร้านะคะ มีความแบบน้ำลายไหลมากเลยค่ะ <laughs> อยากจะทานแล้วค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ผักนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นผักที่เราเตรียมเอาไว้นะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตที่แถวบ้านพี่อ้อชอบทำกันนะคะ เป็นเมนูที่พี่อ้อก็ทานมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเลยนะคะ พี่อ้อจะเรียกว่าแจ่วมะเขือค่ะ แต่บางคนก็จะเรียกว่าซุปมะเขือนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่อ้อก็จะเอาปลาร้าเป็นตัวๆมาต้มเป็นน้ำปลาร้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีน้ำปลาร้าสำเร็จรูปออกมาขายแล้ว ก็ทำให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ตอนนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวไปทานเมนูโปรดก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ